บ่ไปไสดอก ย่างอ้อมงัวอยู่นี่ล่ะ มื้อใดก็ได้ เฮ็ดดีๆ เด้อ พู้นสมุน สมุนยืนเบิ่งซองลองแซงแลงอยู่พู้น เพิ่นยืนเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อ สิว่าติ พ่อเฮ็ดหยัง หญ้าหลาย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปซอยพี่มากเลย เฮ็ดงานส่งพี่มาก บาดนี้พาพ่อใหญ่เอาหญ้ามาลงแล้ว พ่อใหญ่สิเฮ็ดคอกงัว สวัสดีจ้า พี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่จ้า มื้อนี้ หยังน้อนั่นน้อ สิว่าตั๊ว ละคอกงัวก็ฮ้างหมดแล้วพี่น้อง บ่มีเวลา เพิ่นยืนเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อ สิว่าติ พ่อเฮ็ดหยัง มาน่ะอยู่น่ะ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ค้อนตะปูตอก พี่มากกะสิฮ้ายให้อีกละ เฮ็ดหยังกะจอบแต่ถ้าฮ้ายอยู่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยังกะบ่ได้เด้ ถ้าฮ้ายให้แต่เฮาแหม พี่มากน่ะ ยายบุญเพียรบ่ทันได้ลงคลิปเลยพี่น้อง พี่น้อง ยายบุญเพียรบ่ทันได้ส่งงานพี่มากจักอย่างเลยมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง สิพามาเบิ่งคอกงัว ฮ้างเบิดแล้ว เอา นี่แหละ เอาอันเนี้ยออก แล้วเฮาก็กลนหลุมใหม่
เดี๋ยวบ่ได้เอามา
แล้ว เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ หันหน้ามาเบิ่ง
คอกงัวตัว ไปล้อมงัว
ตื่นมาก็ไปเกี่ยวแต่หญ้า แต่หญ้า จักสิเฮ็ดจั่งใด มีเวลาเฮ็ดคอก เดี๋ยวให้เห็นแล้ว เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ หันหน้ามาเบิ่ง
คอกงัวตัว ไปล้อมงัว
เอ้ย เอา นี่แหละ เอาอันเนี้ยออก แล้วเฮาก็กลนหลุมใหม่
เดี๋ยวบ่ได้เอามา
เอ้ย เอา นี่แหละ เอาอันเนี้ยออก แล้วเฮาก็กลนหลุมใหม่
เดี๋ยวบ่ได้เอามา
สวัสดีจ้า พี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่จ้า มื้อนี้ ข่อยมื้อนี้ยายบุญเพียร เกี่ยวแต่หญ้าบ่มีเวลาเฮ็ดก่อน นี่ หญ้าไปเกี่ยวมามื้อเช้านี่พี่น้องจ้า พี่น้องนี่ อู้ย เกี่ยวหญ้ามาได้ อีพ่ออีแม่เอ้ย พ่อ ตาย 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 ตายแน่ๆ เลย พี่มากต้องฮ้ายแน่ๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง ทำงานส่งพี่มาก หญ้าหลาย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปซอยพี่มากเลย เฮ็ดแล้วมันก็หลู มันก็พัง มันก็อันนี้หมด สวัสดีจ้า พี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่จ้า มื้อนี้ พูนสมุน สมุนยืนเบิ่งส่องลองแซงแลงอยู่พู้น พูนสมุน สมุนยืนเบิ่งส่องลองแซงแลงอยู่พู้น หญ้าหลาย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปซอยพี่มากเลย ตาย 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 ตายแน่ๆ เลย พี่มากต้องฮ้ายแน่ๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง ทำงานส่งพี่มาก สวัสดีจ้า พี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่จ้า มื้อนี้เฮ็ดงานส่งพี่มาก บาดนี้พาพ่อใหญ่เอาหญ้ามาลงแล้ว พ่อใหญ่เตะเฮ็ดคอกงัวแล้ว เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ หันหน้ามาเบิ่ง
คอกงัวตัว ว่าไปลองงัว
มาน่ะ อยู่น่ะ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี่ ข่อยมื้อนี้ยายบุญเพียร เกี่ยวแต่หญ้าบ่มีเวลาเฮ็ด เพิ่นยืนเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อ สิว่าติ พ่อเฮ็ดหยัง มาน่ะ อยู่น่ะ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง สิพามาเบิ่งคอกงัว ฮ้างเบิดแล้ว
ล้อมเมียไว้
<laughs> ต้องมาล้อมดอก ยายบุญเพียร ยายบุญเพียรบ่ทันได้ลงคลิปเลยพี่น้อง พี่น้อง ยายบุญเพียรบ่ทันได้ส่งงานพี่มากจักอย่างเลยมื้อนี้ พู้นสมุน สมุนยืนเบิ่งซองลองแซงแลงอยู่พู้นเอ้ย เออ เอา นี่แหละ เอาอันเนี้ยออก แล้วเฮาก็กลนหลุมใหม่ เออ
เดี๋ยวบ่ได้เอามา
นี่กันเด้อ ได้แล้วคลิปหนึ่งพี่น้อง งานส่งพี่มาก พี่มากของเฮาสิฮ้ายให้ มาน่ะอยู่นะ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ เพียรบ่ไปไสดอก ย่างอ้อมงัวอยู่นี่ล่ะ มื้อใดก็ได้ เฮ็ดดีๆ เด้อ เฮ็ดงานส่งพี่มาก บาดนี้พาพ่อใหญ่เอาหญ้ามาลงแล้ว พ่อใหญ่เตะเฮ็ดคอกงัว ข่อยมื้อนี้ยายบุญเพียร เกี่ยวแต่หญ้าบ่มีเวลา เฮ็ดแล้วมันก็หลู มันก็พัง มันก็อันนี้หมด เพียรบ่ไปไสดอก ย่างอ้อมงัวอยู่นี่ล่ะ มื้อใดก็ได้ เฮ็ดดีๆ เด้อ
ล้อมเมียไว้
<laughs> ต้องมาล้อมดอก ยายบุญเพียร ตื่นมาก็ไปเกี่ยวแต่หญ้า แต่หญ้า จักสิเฮ็ดจั่งใด มีเวลาเฮ็ดคอก เดี๋ยวให้เห็น ข่อยมื้อนี้ยายบุญเพียร เกี่ยวแต่หญ้าบ่มีเวลา เพียรบ่ไปไสดอก ย่างอ้อมงัวอยู่นี่ล่ะ มื้อใดก็ได้ เฮ็ดดีๆ เด้อ พังหมด เฮ็ดไว้ม้างออกเลย พู้นสมุน สมุนยืนเบิ่งซองลองแซงแลงอยู่พู้น สวัสดีจ้า พี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่จ้า มื้อนี้หญ้าหลาย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปซอยพี่มากเลย พังหมด เฮ็ดไว้ม้างออกเลย นอนน่ะนอ สิว่าตั๊ว ละคอกงัวก็ฮ้างหมดแล้วพี่น้อง บ่มีเวลา ตาย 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 ตายแน่ๆ เลย พี่มากต้องฮ้ายแน่ๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง ทำงานส่งพี่มากแล้ว เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ หันหน้ามาเบิ่ง
คอกงัวตั๊ว